สวัสดีครับ ขอสาธิตการจุดแก๊สและการการฉีดน้ำยานะครับ อันดับแรกคือเปิดแก๊สตรงนี้นะครับ เปิดนิดเดียวนะครับ แล้วก็กดสวิตช์จุดครับ แก๊สแก๊สก็จะติดนะครับ จะมีเสียงแก๊สนะครับ ก็คอย ท่อทองแดงจะค่อยลุกแดงลุกแดงขึ้นนะครับ แล้วก็ปั๊ม ปั๊มหัวฉีดตรงนี้นะครับ สามสี่ครั้งนะครับ ไม่ต้องเปิดแก๊สแรงนะครับ พอน้ำพอท่อแดงมันจะมี ควันอ่อนๆออกมานะครับ แล้วก็ กดน้ำยาฉีดพ่นออกมาได้เลยนะครับ นี่ครับ น้ำยาก็จะพ่นออกไปอย่างนี้เลยครับ ยุงแมลงสาบแมลงวัน ต่างๆนี้ไม่มีเหลือครับ เจอตัวนี้เข้าไปครับ สุดยอดนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ใช้ง่ายๆครับ ถอดประกอบง่ายมากครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับติดตามชม